โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกจ้ะ เห็ดปวก งามคัก กำลังพอดีกินเลยจ้ะ หวานๆ ก็จะได้กินเนาะมื้อนี้ เห็ดกำลังขึ้น อุ้ย ดอกงามคัก เห็ดจังหวัดสุโขทัยเด้อค่ะ กำลังขึ้นกำลังกินเลยจ้ะมื้อนี้ อู้ย พุ้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ อันนั้นก็งามหมดซุอันเนี่ยน่ะ อุ้ย เป็นตาสะออน กำลังขึ้นค่ะ กำลังขึ้น เห็ดจะแม่นงาม อุ้ย เห็ดปวก เห็ดปวกธรรมชาติค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ฝนตกมาก็ได้กินเนาะ สวยงาม สวยคักสวยแน่ เด้อจ้ะ อุ้ย เป็นตาสะออน คัก เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาขามันไว้นี่ อย่าเอาขาไป ปีหน้ามันก็ขึ้นอีกคือเก่าจ้ะ ปีหน้ามันก็จะออกหม่องเก่าหลัง บ่ต้องเอาขามันไป เอาถิ่มมันนี่ละขามันน่ะ เอาแต่ดอกมันไปก็พอ สวยงาม งามคักงามแน่ แม่พี่น้องเอ้ย ดอก อุ้ย ตูมกำลังออกก็มี นี่จ้ะ อู้น่ะ พอดีกิน สวยงาม งามคักงามแน่ ดังเปาะ ดินบ่ต้องเอาไปจ้ะ เอาไว้นี่แหละ ปีหน้ามันก็ขึ้นอีก หม่องเก่านี่แหละ กำลังงามเลย พี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออน ดินบ่ต้องเอาไปจ้า เอาถิ่มมันนี่ละดินน่ะ ปีหน้ามันก็จะออกหม่องเก่า อุ้ย สวยงาม งามคักงามแน่ บ่ทันได้หมดอยู่เด้อค่ะนี่ เก็บบ่ทันได้หมดอยู่ เห็ดหมู่เดียวเนี่ยบ่ทันได้หมดอยู่ เก็บต่อ